สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมบ่าวดาพาเลาะทุ่งมื้อนี้มาแต่เช้ามืดเลยพี่น้อง เช้ามืดเลยครับผม ใส่เบ็ดไม้กะ หม่องเก่านี่แหละครับผม ยังบ่มีหม่องใหม่ไปอยู่พี่น้องมัน น้ำมันแห้งครับผม เอา ทากใส่ อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันยังอยู่ครับผม ก็เลยเอามา ต่ออีกว่า มันสิยังหมานอยู่บ่พี่น้อง เอา นี่แหละครับผมหมายใส่กัน นี่แหละหมองมันหมานหมองเก่านี่แหละครับผม ไปติดตามยามกันครับผม ว่าสิหมานคือเก่าบ่ อ่ะ เบื้องหลังแรกกันพี่น้อง เห็นบ่เนาะมันคือมืดแท้ ยังพ้นแจ้งอยู่พี่น้องเอ้ย มาแต่เช้า โอ้ หลังแรกเอาเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับผมเห็นบ่พี่น้องโอ้ไฟเบิดบ่ นี่ครับ ปลาคอ ตัวกำลังงามเลย หลังแรก ถือครับพี่น้อง เห็นล่ะ นี่โอ้ย เดี๋ยวไปเห็นตัวปลามาเลยเอ้ามันมืดครับผมหลังต่อไปครับผม หลังที่สองนี่ก็มีดึงได้พี่น้อง หลังที่สองนี่ก็ดึงตึงๆเลยครับ ดูบ่ โอ้ปลาเข็ง หลังที่สองมันปลาเข็งครับ ปลาเข็ง โอ้ หลุดแล้ว ดีเติ้งบ่ไป ปลาเข็งครับพี่น้องตัวใหญ่เลย ปลาเข็งตัวใหญ่เอา ทุลักทุเลแน่นิดนึงพี่น้องเอ้ย ไปครับ เริ่มสิอยากแจ้งแน่น้อยนึงแล้วล่ะ หลังต่อมา อันนี้ว่างได้ ลงไปเบิ้งพี่น้องเอ้ย บ่ถือครับหลังนี่งานตั้งแรง ถือบ่ถือ หลังนั้นลอยลงไปกลางหนองเลยพี่น้องคุณนะ ผมควรหาอยู่ตั้งโดนคุณ เอ้า รุ่นมึงด้วย มันถือบ่ ผมเอามือเท้าหาตั้งโดน สายเบ็ดอยู่ใส่พี่น้อง เอา ขาดเสย เบ็ดขาดครับ นะ เห็นแต่โฟม ขาดมึงนี่เสย เอ้านี่ยังกินวะ แปลกแท้ โอ้ยเดี๋ยวแต่โฟมขอรอพี่น้อง โอ้ย หามเลย เบ็ดหายไปใส่เท้าหาตั้งโดนโอ้ แสดงว่าปลาใหญ่ หรืออีหยังกินตัวใหญ่เด่น มันเป็นจังซี่ ทางนี้ว่างเลยโอ้ทางนี้บ่ตึง เอา แบบใดวะ ยังกินเนาะพี่น้องเอ้า ตุนกันต่อไปครับ หลังนี้ก็หายพี่น้อง หลังนี้หายบ่พอเลยครับผม หาบ่เจอเลยผมลงเท้าหาไปแล้ว โอ้ ปลาอย่างเนาะกิน ลงเท้าหาไปแล้วพี่น้อง นี่ บ่พอเลย สองหลังซ้อนเลยพี่น้องเป็นลักษณะเดียวกัน ตอนนี้ปลาคอใหญ่หลายเด้อพี่น้องตัวบักใหญ่ หาบ่พอตาย เอาไป บ่พอกับบ่พอตัว เฮงได เสียดายเด้พี่น้อง พอแล้วก็ได้ผมลงเท้า มัดบ่ดีบ่ ผมก็ว่าผมมัดดีอยู่นะต้นหญ้าต้นหยัง เอาไปอยู่ ไปเอาเวลาเขาหน่อย หา จังว่ากันไหมพี่น้อง ยามหลังนี้กัน หลังนี้ว่างเลย ว่าถือกหลังนี้ ไปรุ่นทั้งคนต่อครับ เอ้าเบื้องหลังนี้พี่น้อง แจ้งมาเราก็จังส่งเงียบๆ หลังนี้เป็นไง ส่งเก่งๆ ได้ละ เอา หลุดไปแล้วพี่น้อง เฮ้ย บ่ถือ แจ้งมาแล้วก็เงียบแต่บุญนี่บ่ถือใจ หลังนี้ก็เข่งตับไปเลยพี่น้องมึงเด้อ มีผลงานบ่ เปียเลย เอา บ่ถือ เดี๋ยวเบิ่งสายตึงเปียเด้อ ดึงลอยๆไปโลดพี่น้อง เอารุ่นหลังอื่นกันครับผม ส่วนทั้งปลาบัวพี่น้อง นี่แหละ แล้วนี่ก็เป็นเข่งๆอยู่เด้ เพียงใด สีตึงๆอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวผม พาลงไปเบิ่ง ผมนี่ตึงๆอยู่สายตึงๆอยู่ครับ โอ้ขออภัยพี่น้อง เมื่อกี้กล้องกระโดดน้ำครับผม กล้องตกน้ำจมเลย โอ้ อันนี้ถือปลาคอครับผม อันนี้ถือปลาคอพี่น้อง <laughs> เบ็ดกระโดดมึงเบ็ดกระโดดน้ำนี่แหละ <laughs> โอ้ย โอ้ยบนเบ็ดกระโดดน้ำบ่พิษ กล้องกระโดดลงน้ำครับ ตาย แต่มันเพิ่งตายอยู่ครับ เพิ่งตายยังแข็งๆอยู่พี่น้อง นี่ เอาตัวใหญ่อยู่ครับผมตัวใหญ่เลยตัวนี้ บกล้าเอากล้องไปใกล้น้ำเลยพี่น้องบาด ตื่นเลยครับบาด อันนี้ก็อยู่ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งหน่อย เอาปลายังก็เอาเว้นละมันถือแล้วถือกันตายแล้วครับ น้ำเพชรปลาเค็มแดดเดียว เบื้องหลังนี่ ถึงเปี้ยกัน เปี้ยคือกัน ดูปะ ถึงก็ถึงแน่ครับ โอ้ เจอแล้วพี่น้องไป เพิ่งจะเห็นนี่แหละ เอียนครับ เอียนเพิ่งจะเห็นนี่แหละ อย่างไรเด้อ เอียนเอียน ไว้ยังไม่ก็ตึงเขาเถอะ เจอตัวแรกก็พี่น้องเอียนโอ้อย่างไรครับ เอาเก็บ เอาอีกแล้วพี่น้อง เต่ากินเบ็ดผมอีกแล้ว โอ้ย แนว ผู้ต้องการก็มากินดีจัง เอา เป็นหาแนวตัดสายนะพี่น้อง เดี๋ยวมีดมันน้ำมันน้อมัน ตาย เต่า <laughs> โถงไง โอ้ยมากินที่ยังนะพอเลย ใจเอาปลา โอ้ ปล่อยเลยพี่น้องบ่เอาเลย โอ้ ใช้วิธีกัดสายเอาครับบ่มีอาวุธบ่มีมีด เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้อง เอาไปกันหลังต่อไปกันครับผม เฮ้ยเต่ามากินน้ำอยู่ผมวานป่าไง เดี๋ยวเมื่อกี้ล้างด้วยนะแล้วใส่ใต้สะพานนี่ หาหกหลัง ตอนนี้งานแต่งแรงอยู่ เก็บ อยากเก็บเบ็ดนะครับพี่น้อง มียัง ครับ บรรยากาศคลองครับผม ออกกำลังกายแฟนคลับผมก็ FC ผมก็ ปั่นอยู่คือเก่านะครับผมนะ เอา ลุ้นเบ็ดกันต่อไปพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้องเบ็ดกระได เบิดแล้วครับ ได้ปลามีแต่ปลาน้อยพี่น้องมื้อน่ะตัวใหญ่ก็ตายครับผม หามันบ่ได้เลยมื้อนี้ ปลาเข้มไปเลย ครับผม เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้บ่าวดาพาเลาะทุ่งเลาะท่าต่อไปแล้วพี่น้อง แล้วมื้อนี้ผมก็ดีได้เฝ้าไปเฮ็ดงานครับผมเลยอาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อ ตอนนี้ก็ใกล้ๆสิ7 โมงแล้ว ครับผม ฝากไว้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปากันครับหมาแน่บ่หมาแน่ มื้อนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างมีทั้งเบ็ดขาดเบ็ดหาย ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากคือเก่าพี่น้อง ว่าสวัสดีครับ